ถูกหมดก้อนๆก็ถือเก้าศูนย์แล้วถือเนี่ยน่ะ
โอ้
ว่า
โอ้เราแจกเงินมาให้อยู่นี่ได้ใส่เงินน้ำเล่าดีแล้ว
จนได้แจกเงินเด้
ถูกจนได้แจกเงินเลยบอกพ่อ
เออเราแจกเงินพร้อมนี่
โธ
อ
หั่นน่ะแจกเลย่
่
า
สามงวดแล้วถ้าเขามาเนี่ยขายให้ตัวเดียวก็สิซื้อเงินเอาไปซื้อเนี่
อืม
เออ
ยอ่าเจ้าแสนเก่า
ว้า
อ่าตัวละแสนโลดสี่
โอ้ เออ
เราเสด็จขึ้นมาเว่าสุโมฟัง เดี๋ยวไปทั้งพุ่นมันขั้วอีหลี ขั้วตัวหนึ่ง
อืม
พากันตีแล้วหันหาก็ก็หาตีแล้วเป๊ะเลย
เอาก็ตีเป็นวะ
เอา ขั้วก็เป็นหาอยู่แล้วผู้เฒ่าก็เป็นเก่าอยู่แล้ว
ครับผม
แม่นบ่
เออแค่นั้นแหละ
โอ้
งวดที่แล้วมันบอกพ่อ
เป๊ะเลย
งวดที่แล้วนะ
นี่
เด็กดังหน้าเยาเฝ้า อันเด็กดังมาจากบ้านหน้ายุ่มแม่นบ่
อันนี้เพิ่นก็บ่ไปออกไสดิเพราะกันเว้าแต่อยู่วัดดิเว้ากัน
โอ้พ่อมาเว้าสู่ฟังซื่อๆ
เว้าดิ
งวดที่แล้วแตกทั้งบนทั้งล่างเลยเป็นบอกพ่อ
อันนี้เว้า ทั้งบนทั้งล่างงวดนึงก็ทั้งบน
พ่อไปอีหยัง
อ๋อ
ทั้งล่าง
ก็มาจังค่อยได้เลขเพิ่น
ไปจำศีล จำศีลอยู่วัด
ป๊าดอันพ่อซื้อหยังก็จะเนี่ยบอก เอฟ ซี เพิ่นเนาะ ซื้อเล่น
โอ้ยตายแบบมันซื้อบักคำ <laughs> เอาซื้อเรียนซื้อบักคำเลย
พอค่ำเนาะ พอต้องค่ำสร้างที่ว่าสีแต่งกิ่งใหม่เนาะ
อย่าอย่าอย่าท้องสบาย <laughs> ขอที่ว่าอีกแล้ว
คือบ่ได้มาตัดแต่งกิ่งใหม่ให้ปู่ให้ย่าคืออันแม่โคทับมือ
นั่นละนั่นละนะมันคู่ทับมือนะ
ได้นอนโรงพยาบาลสามมื้อเพิ่นบ่ค่ะ
อ๋อลุงบัน
เพิ่งเจ้าเจอกันเนาะ
เพิ่งเจอกัน
เป็นจังไดที่อยู่นี่รู้สึกว่าแข็งบ่
แข็ง เฮ็ดบ่ถือเพิ่นก็จะสั่งสอนธรรมดา <laughs>
โอ้สิเฮ็ดหยังต้องบอกเพิ่นตลอดป่ะจ้า
เออต้องบอกเพิ่นตัว
พ่อเจอกับตัวเองฝันเกี่ยวเพิ่นจักเที่ยบ่
เออ บ่บ่ฝันแปลกอยู่พวก
เพิ่นบ่นำไปหา
เพิ่นบ่นำไปหาแม่ เพิ่นหยังคือบ่นำไปหา
อืม
อ่า
หรือมันบ่แม่นไปตู้เพิ่นก็บ่แม่นดิ
บ่ทันได้อันนั้นเด้
สิว่าเพิ่นก็บ่แม่นเพราะว่า
แม่น
บกพร่องอยู่กับเจ้าของเอง
จ้า
สิว่าเพิ่นก็บ่แม่น
พ่อ
นี่มันบ่แม่นหรอก
ขออนุญาตเล่าความฝันใหม่นะครับ
ฮะ
เออ
เรา
ว่าสิ
เอฟ ซีเพิ่งมา
ฟังไหม
มาใหม่
ใหม่พ่อ
ขึ้นมาไหมเราไหมเราไหม
อันเลขแม่นๆนะแม่ที่
เราไหม
พ่อไปจำศีลได้มา
งวดนึงมันออก อะไรล่ะออก
สี่สาม
ที่สาม
กับเก้าห้า
ที่สามก็หา
เก้าห้าอืมนี่แหละงวดนี้แหละ ผู้หนึงอัน มาเขียนให้เขียนใส่นี่
อืม
เขียนสองสี่สาม
อืม
งวดที่แล้วบอกพ่อ
คู่คู่กันงวดบางนึงอ่ะงวดบางนึงแล้วว่านั่นแหละ
โอ
อ๋องวดที่ผ่านมา
ง้วดที่ผ่านมาเนี่ย แล้วกับผู้หนึงฝันว่า ฝันฝันสองเที่ยววันนี้เรา
ครับ
ฝันว่าได้ไปหาเอี้ยเอี้ยแล้วตายแล้ว
ครับ
เขาเอี้ยเอาเงินให้สามเหรียญ
ครับ
เอานี่ให้กับมือนี่กำเอาแล้วว่า
สาม
อ่า
สามกับสามเลยนะ
ตีแล้วตีถึงแล้วหัน
ครับ
หาเก้าเก้าหาคือเก้า
อืม
หรือจะตีกันผู้ยิ่งเป็นสี่ตีสี่สามก็ได้เพราะว่ามันสามเหรียญแล้วเห็นบ่
อืม
อืม
อ่าล่ะตีได้เบิด
ก็เลยที่มาของสี่สาม
อืม นั่นแหละที่มาของมันสามก็แล้วมาออกงูเพิ่นอีก
ครับ
สอง สี่สามอันนี้
โอ้
ฟาด
เลขออกบนมือเลย
สองสี่สามซื้อบ่บ่ปูว่าเอิ้นตะปูวะบ่ว่าซั่นไปซื้อตัวใหม่เพิ่น
โอ
อืม้
ไปซื้อตัวใหม่หยังเลขที่เอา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 ธูปนี่ไปจุดจุดก้อนสินี่เลยมาฝันที่หลังสินี่เป็นนักตัวหุ้นบาดนี่
อืม ครับ
ตัวนี้เพิ่นบ่ซื้อลืม
อืม
อืม
เขียนไว้ยังดีบ่ซื้อจักคน บ่ได้เรื่องได้แต่งวดก่อนแล้วได้ไม่ใช่อม งวดนี้แล้วฝันเด้อจ้อๆที่ฝันบ่หลาย
ครับครับอ่า
อ่าอ่าพ่อ
บ่แม่นความฝันพ่อ
งวดนี้บ่แม่นความฝัน
คือเพิ่นฝัน
พอคำเด้อ
เพิ่นฝัน
เพิ่นฝัน
เพิ่นฝันเพิ่นเล่าสู่ฟัง
ครับครับครับ
พอดีนอนอยู่นำกันเพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นว่า เย่เพิ่นผู้เก่านี่ละ
ครับ
อืม
เอาเงินให้แต่ว่าเอาไว้ข้างๆเพิ่นอวยข้างสิเอาเงินใบสองร้อยไว้นี่
ครับ
สองร้อยสองร้อย แล้วก็จับเอาสองร้อยแค่นั้นละ
เงินสองร้อย
ให้อีกแล้วนี่เงินสองร้อยกูให้มึงเอาเอาไปซะ งวดนี้เพิ่นมานำมาบอกอีกแล้ว
เพิ่นให้สองร้อย
อืม
ให้สองร้อยบาทเงินผู้เก่านั่นละ
ให้สองร้อย
มันมีตัวเก้า
ผู้เก่า
เย่ผู้เก่านั่น
ติดมันมีตัว
ใหญ่
ละเย่เล่าน่ะ
เก้าติดว่า
ผู้เก่า
อืม
ให้สองร้อยบอกพ่อ
ให้สองร้อยตีเอาบาทนี่ผู้ใดสิตีแต่นี่ยัง
เพิ่นตี
อืม
ตีบ่ทันถือดินี่
เพิ่นตีว่าจังไดผู้ฝันน่ะ
คันเพิ่นตีเตี้ย
จ้า
เพิ่นว่า เพิ่นตีนี่เงินสองร้อยเพิ่นก็ตีจังไงเงินสองร้อยก็ตีสอง
สองศูนย์
ตีสองศูนย์
สองสี่เพราะ
เอา
อืม
ผู้หญิงเป็นสี่เด้
เอาเอา
โอ้พวกพวก
โอ้
สองเก้าละ
เงินมาให้ผู้หญิง
ผู้หญิงนี่ผู้หญิงมันสิตีได้หลายอย่างคือเราเป็นผู้เฒ่านี่เราเป็นผู้หญิงแม่นบ่
ผู้หญิงผู้เฒ่า
ครับ
ผู้หญิงเลยตีเป็นผู้เฒ่านี่ตีสองเก้าก็ได้สองสี่ก็ได้
ครับ
ครับ
อ่ะนะ
ครับครับมันตีจังซั่น
ตีผู้เฒ่าเป็นเก้านะนี่คันน้ำผู้หญิงก็เลยเอิ้นสี่บาทนี่บ่
อืม อืม
ให้ให้ให้ท่านผู้ชมตีเอาไปนำเนาะครับเนาะ
อันละ นะให้ท่านผู้ชมเขาเจ้าตีไปเอา
ตอนแรกผมเข้าใจว่าจะตีสองศูนย์
อายุแล้วเด็ อายุผู้มาเข้าฝันผู้ใหญ่
โอ้เก็ด ชื่ออะไรเนาะเก็ดกลัวนี่ล่ะ
เอาแนวเขียนเอาแนวเขียนเลย
อม เนี่ยไม่ได้ถามแล้วเก็ดสิบสี่เก็ดสิบห้าไปจังซี่ไม่ใช่ไม่ได้ถามตัวแล้ว
อ๋อพ่อตีเป็นสองสี่กับสองเก้า
สองสี่สองเก้า
สองศูนย์เนี่ย
แล้วก็เพิ่นเพิ่นตีให้ดินี่
ครับ
อืม
ผู้เพิ่นฝันแล้วมาตีอีกตัวที่สามคู่ที่
ปูนฝันนาที
ครับ
สามสิบเอ็ดเท่านั้น
อืม
แล้วตีสิบเอ็ด
จากเงินสองร้อยเนี่ย
ฮะ
จากเงินสองร้อยนี่มีมีสามคู่เท่านั้นตีให้
สามารถตีไปได้ขนาดนั้น โอ
ตียั
้
เพิ่นตีให้
งไงก็
<coughs> ผมละงงเลยทีนี้
เงินจักบาทก็ว่า
นะ บ่
แต่ว่าสองศูนย์เพิ่นบ่ตีเห็นบ่พอ
ผู้ฝันผู้
บ่
เออ
ฝัน
ตีสอง
งงเลย
ฝัน
ผู้ฝันมันมาตีให้เด้บ่แม่น
เพิ่นบ่ตีให้
ตีมาเลยนะ
เฮาตีเองเด้
เฮาก็ต้องเอาตามเพิ่นเพราะว่า
เอาตามเขาเจ้าฝันมาดิเฮาสิไปหลีกจากเพิ่นนี่คือยังเฮาเก่งโพดบ่แม่น
เออแมนอยู่พ่อ
ว่า
เออ
เพราะว่าคนฝันมากเลย
เพราะว่าเอ้า เพิ่นฝันมาจังซั่นเด้เพิ่นก็ตีให้งวดก่อนเพิ่นก็ตีให้บ่ได้ถามเพิ่นซ้ำ
ครับ
เป๊ะเลย
เพิ่นก็ตี ห้าเก้าเก้าห้าเพิ่นก็เขียนไว้พร้อม
โอ้
อืม
เพิ่นตีตามลัทธิของเพิ่นเนาะ
เพิ่นตีตามลัทธิของคนเพราะว่าเพิ่นเป็นคนมีโชคคนต่อไปเอา
ครับ ครับเพิ่น
ตัวใด
ตามคน
พ่อคำ
ก็แน่พ่อ
มีโชค ฮะ
ย้ำอีกแน่แล้วตีว่าจังได
ไม่เกี่ยวคนนี้
ตี แล้วตี
จ้า
สองสี่สองเก้าหนึ่งหนึ่ง
สองสี่สองเก้าหนึ่งหนึ่ง
มีสามคู่เท่านั้นล่ะเลข
แกถูกมาบ่อยไหมนะพ่อ
ถูกหมดก้อนๆก็ถือเก้าศูนย์แล้วถือเนี่ยน่ะ
โอ้
ว่า
โอ้แล้วแจกเงินมาให้อยู่นี่ได้ใส่เงินน้ำเหล้านี่แล้ว
จนได้แจกเงินเด้
ถูกจนได้แจกเงินเลยบ่พ่อ
เออแล้วแจกเงินพร้อมนี่
โธ
ป
น่ะแจกเลย
่
าด
จักงวดติดแล้วครับเนี่ย
เออ
สามงวดแล้วถ้าเขามาเนี่ย
พาด
สามงวดติด
ว่าตั้งงวดเก้าศูนย์มานี่นี่นี่งวดโอ้สองงวดไหมฮะนี่งวดที่สามนี่
อันนี้งวดที่สาม
เออลืมเออสองงวด
อืม
สองงวดติดแล้ว
เออสองงวด
ถูก ถูกจนได้แจกเงิน
อืมเออเราแจกเงิน
ปาโต
อันเราเดเงินมาให้เอาเงินอีหยังเรียกตัวว่าสันละว่า แล้วก็อยู่น้ำกันก็ยังโมโหเนาะ
ครับ
ถือจนได้แจกเงิน
เออเราแจกอย่างเดียวล่ะ
แจกอย่างเดียวเลย
เออเราสิถืออยู่งวดสิมาเนี่ยเฮาสิเรายังสิได้หลายคันคัน
แม่นบ่พ่อ อืม
คันอันเลขธูปบ่มากวนเรา
ครับ
ครับ
บาดนี้บอกว่าอย่าเอาไปนะเลขธูปของผู้ใดก็ไปอย่าไปจุดว่าซั่นเอาหนีว่าซั่น
ครับ
เออ
เพราะว่าเราเนี่ยแม่นอยู่แล้วเนาะ
เออเพราะว่าเราฝันแม่นอยู่แล้ว เอี้ยเรามาบอกเองเลยเอี้ยเรามาบอกนี่
อืม
สองสี่สองเก้าสอง
งวดนี้
อันนี้
หก
สองสี่สองเก้าสองสองโอ้หนึ่งหนึ่งเท่านั้นแหละ
คือเอี้ยนี่เพิ่นเพิ่นตายไปแล้วแม่นบ่ครับเอี้ย
หนึ่งหนึ่ง
ตายแล้วมันตายแล้ว
ตายไปแล้ว คล้ายๆกับเพิ่น
งวดก้อนได้กำเอาแล้วว่าสามเหรียญนั่น
ครับ
เงินให้สามเหรียญนั่นกำเอาเก่ากับมือเอี้ย
อืม
งวดนี้มันแข้งคางเอาเงินใบสใบร้อยนี่สองใบนี่ว่างไว้คาง
สองใบมาให้
อืม
ครับ
เออเอาซะได้เงินนะว่าซั่นเนี่ยกูให้มึงสองร้อยเนี่ย
ใหญ่ผู้เก่า
ถือกบาทใดแจกเงินบาทนั่นบ่
ใหญ่ผู้เก่าผู้เก่านั่นละ
ผู้เข้าที่ตัวเรียกตัวเก้าเนี่ย
พ่อ ถือกเจ๊ใดเขาแจกเงินเลยบ่
เว้ยเราได้มาแจกฮอดพระปะมือนั้นเราแจกฮอดพระ
โอ้
โอ้ได้แจกฮอดพระบาท
แจกฮอดพระ
<laughs> แจกฮอดพระ
นี่บ่ธรรมดา
มันธรรมดาแล้วแจกฮอดพระ
หลายเนาะ เอาเป็น
โอ้
อันนี้เฮาสิว่าเลขผีบอก
แนวทางเด้อพี่น้อง
มัน
ก็ได้เด้เนาะพ่อเนาะ
แม่นมันมันติด
โอ้ก็ซ้ำปูอยู่หั่นล่ะบอก
ถือจนได้แจกเงิน
ปู
เออปู
ว่าสั่นป้าดว่าสะอ่อนแท้
มัน ติดตัวเก้านี่ติดตัวเก้าคือ
โอ้เป็น
พ่อเพิ่นมักตัวใดครับ
ที่ คือมีสี่
ฮะ
เพิ่นมักตัวใดครับ
โตเพิ่น
เพิ่น
คือมี
มัก
มักนี่
สี่ติดเก้า
ครับ
มักติดเก้าเด้
เก้ากับสองเก้าเก้าสองเนี่ย
มักติดเก้าเก้านี่มันบ่หนีเด้เลขมันสิมาอีก
แต่ว่านี่เก้า
เข้าบ่หนี
คือเก่า
เรื่องเก้านี้
บ่ครับ
บ่หนีเก้า
ประเด็นตัวเก้ามันมาก
เก้าสิมาอีกบ่พ่อ
โอ้นี่ได้คุณพ่อเราเฮ็ดนี่เก่ามันบ่หนีว่าซั่น
เก้ามันบ่
ถ้าว่าเก้าบ่หนี แต่มันติดกันกันเก้าบ่หนีกับสี่สี่ก็สิมามันก็สิมากับสองสี่ของเจ้าทุกวัน
อันที่มาเป็นสองสี่แม่นบ่ครับ
สีนี่
แม่นครับ
เก้ากับมาสี่กับมานี่สี่นี่สี่นี่มันใจกว่าเก้ามันเอาไว้ว่าเพิ่นสี่นี่มันใจกว่าเก้างวดนี่เออมันมันใจกว่าเก้า
สี่สี่นี่มั่นใจกว่าเก่าแม่นบ่ครับงวดนี้
กันพูด
เก้ายังบ่มั่นใจปานใด
สองสี่บ่พ่อ
แม่นกันพูดถึงว่ากันย้ายฝันว่าพวกเก่า
เออ คันพูดถึงนี่นี่
เอาทั้งสองสีสองเก่านะครับ
เออ
อ่า
แม่นครับแม่น
สองสี่สองเก้า
นี่ ผมคิดอยู่นี่มากันมันแม่น
เพราะว่าสี่นี่มาเต็มเต็มงวดนี่
ตัวที่เบ็ดนี่
ครับผม
เออแม่นแม่นขายให้ตัวเดียวก็สิซื้อวันเอาไป
ตัวที่เบ็ดนี่
อืม
สี่เนี่ยอ่า
เออ
ซื้อเลย
สิเล่น
สี่เนี่ย
เออออกมาเป๊ะรถเนี่ย
อืม
โอ
เล่นตัวเท่าใดพ่อ้
เล่น
ตัวละแสนปะ
มาขายให้รถตัวละเท่าไรก็สิซื้อเอาเนี่ย
ตัว
ตัวละแสน
ครับพ่อ
สี่เนี่ย
บ่
งวดนี้ตัวละแสนปะ
ตัวเดียวนี่เนี่ย
อ่า
ตัวละแสนเลยบ่
เอาตัวเดียวเลยบ่พ่อ
เออตัวเดียวแสนเก่า
ว้า
อ่า
บ่ธรรมดา
นี่เลย
ธรรมดาเด้
โอ
อ
เย้ไหมเนี่ย้
เพราะว่าเลข
พ่อพ่อเราบอกว่าเดี๋ยวเรามักสี่แห้ง
กันกันกันละ
อืมสี่
สี่ตัว
ตี
นี่มันมาอยู่แล้ว
ละแสน
สี่ตัวละแสน
สี่ตัวละแสน
ตัวละแสนรถสี่
โอ
กันละตี
ตั้วเดียวเลยเหรอสี่นี่
สี่ตัวละแสนเลยบ่พ่อ
กันละตีที่เบ็ด
อืมเอามาเอาใส่รถสี่นี่
ว่า ว่าตาสี่ที่เบ็ดมันศูนย์ศูนย์มัน
เออ
เอาเป็นเลขวิ่งบ่พ่อวิ่งสี่เลยบ่
กลายเป็นหนึ่งได้เด็กคูณหนึ่ง แม่น
อันนั้นเป็นเลขคันตัวเดียวก็วิ่งแล้วตัวเดียวเออวิ่งแล้ว
วิ่งรถเนาะ วิ่งสี่ตัวละ
เออ
วิ่งสี่ตัวเดียวตัวละแสนนะ
แสน
เออ
อืม
อืม
วิ่งวิ่งสี่นี่
เป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
สี่หนึ่งสี่สอง นี่ฮอดเท่านั้นออกเป้เลยนี่
คักเลย
เอาพี่น้องเอฟซี
มันก็มีแค่นี้
มักสี่สามคือเก่าบ่
ก็ฟังไว้นำเด้อครับคุณพ่อเรา
ข้ามไปสั่น
อา
สี่
บ่มักกันบ่
เออ
บ่มักสี่สามมันออกแล้วมันบ่
มันก็มีแค่นี้ของเราได้เรียกเราที่
เออ
ข้ามไป
ขึ้นไว้
เออ
เอาสี่ตัวเดียวแม่นบ่พ่อ
สี่สี่ไปสี่ห้าไปซั่นตัว
ครับ
ถ้าเป็นสองนี่ก็เป็นศูนย์
เออ
เพราะว่า
นี่มันก็เป็นสิบเอ็ดได้เนี่ย
เอาเอาสี่เป็นหลักแล้วเด้
เพราะศูนย์
เป็นสิบเอ็ดก็ได้เห็นบ่พ่อ
ครับผม
แม่นเป็นสิบเอ็ดก็ได้ป่ะ
เอา สิบเอ็ดเขาเจ้าก็ตีให้แล้วเด้
อืมเขาเจ้าตี
ครับสิบเอ็ดเพิ่
สองเก้า
สิบเอ็ดได้
นตีมาให้มาแล้ว
สองเก้าสองสี่เขาเจ้าตีให้แล้วสิบเอ็ดเขาเจ้ายังนำ
สองเก้า
สุดยอดสุดยอด
มาอีก
เออ
ลูกเฮางวดนี้
เห็นบ่
ถ้าว่าเป็นศูนย์ถ้าว่าเป็นศูนย์ศูนย์เป็น
ผู้เขาเจ้าฝันเด้อ
เลย
สิบเอ็ดนี่
ผู้เขาเจ้าฝันเด้อ
เดี๋ยวนี้
ครับผม
กันกันตามแนวแนวแนว
ผู้เขาเจ้าฝันนี่เขาเจ้า
อืมไม่ไม่ใช่ของ
ฟังเบิ่งของเราแปล
ตีให้เลย
พ่อเนาะ
ออกมาเนี่ย
ครับ
ของ ของเขาแต่ถูกมาแล้วเนี่ย
ของเขา
สอง งวด
ถูกมาแล้วเราถูกมาสองงวดแล้วเด้อ
อืมเดี๋ยว
พ่อพ่อบังดูแมนแมนทั้งสั้นบ่ครับ
อันนี้ถูกไหมครับพ่อ
พ่อเล่นตัวละจักบาท
ไหนมาโชว์หน่อยดิพ่อมาโชว์ดู
เออให้ให้พ่อเราโซ่ให้เบิ่ง
ตัวละแสนก็เอา
ตัว
บาด
ติพ่อ
ละแสนมาแล้วนี่โอ้
โอ้
พ่อ
พ่อสิเอาตัวละแสนเลย
นี่
มันจังได้หลายบ่พ่อ
แต่ว่า แต่ไม่ใช่
พ่อ เอามาโชว์หน่อยดูพ่อ
ถูกต้องบ่พ่อช่วยพี่น้องเพิ่นเบิ่งในบาดนี่
เออ
หันหันจังสี่พ่อ
พ่อเอาเอา
เดี๋ยวเด้อ
ตรงเลยพ่อ
หันจังสี่พ่อ
เอา เอาลงนิดหนึ่งพ่อ เออ
เอาลงนิดนึงเออเออ
เอาแม่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องกล้องสิหามุมเอาบาดนี่
เอา
อืม
แต่ไม่ใช่ของพ่ออันนี้
บ่ของคนอื่น
ของคนอื่นจังหมานเนาะพ่อเนาะ
ผู้ก็เจ้าเคยถือ
เออเขาเจ้าเคยถือเด้
มันก็จะบอกให้ฟัง
เจ้าเคยถือ
เขาเจ้า
อย่ามาแปลบ้างด้วยกัน
เขาเจ้าโศกเด้
อืม
เอาโศกน้ำเขาเจ้ามันเอาไป
เอาโชคน้ำเพิ่นผู้เพิ่นฝันแม่นเนาะ
ครับผม
ผู้เพิ่นฝันแม่น
พ่อเนาะ
บ่เพิ่นเว้าบ่อยากเว้าไปหลายดอกมันหลายหลายงวดแล้ว
เออ เออ
ถ้าเพิ่นได้บ่เว้าไปหลายเอาซ้ำนั่นล่ะ
ไม่ใช่ไปสิบงวดแล้วป่ะพ่อ
พูดแล้ว
บ่บ่ถึงบ่ถึง
อ๋อมาถึง
คักคักคัก
สำหรับพ่อมัก
มางวดที่แล้วเบิ่งได้เนาะ
พ่อมักสองสี่
อืม
แตกซะแตกไส้
อืมพ่อจับไว้นิ่งๆให้จักหน่อยนะครับ
แม่นจนเข้าโรงบาลเลยบอกพ่อ
เออจนเข้าโรงพยาบาล
นอนจักมือนอนจักมือ
นั่นมื้อนึง
แม่น
เต้
เออ
เขาโรงพยาบาลไป
อืม
ลองมึงตัว
โอ้
มาที่พ่อมักน้ำเพิ่นตัวใดที่มักที่สุดครับอยู่นี่
มักสี่วะ
มักสี่กับสองสี่ส่วนตัว
สี่กับสอง
มัก
เลยเนาะ
สี่เนี่ย
มักที่กับติดสอง
โอ
มากสิ้
วิ่งสี่ตัวละแสน
เออ
วิ่งสี่ตัวละแสน
วิ่งสี่ตัวละ
<chuckles> โอ้
คักอีหลีค่ะ
อ๋อบ่
ข้าเจ้า
คักๆ ๆ ๆ
ธรรมดาครับ
ไปเฮ็ดอันหอให้ปูข้าเจ้าก็ถือคือกันอยู่หั่นละมือเดียวกันนั่นละ
บ่ โอ้
เออ
เดี๋ยวเฮ็ดนี่เพิ่นให้ดอก
เงินเหรียญหาว่างโยเขาเจ้าเอาขึ้นมา มันมีหมายเลขอยู่พ่อสอมันเขาเจ้าก็ถืออยู่ข้างล่างก็ได้
อา โอ้